สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมร้านพระเครื่องดวงดีนะ ร้านพระเครื่องดวงดีวันนี้ก็มีโอกาสได้มาอัดคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาอัดคลิปอีกหนึ่งคลิปนะก็ไปเดินงานประกวดมาครับต้องเล่าเนื้อความก่อนว่า ไปเดินงานประกวดมาเมื่อเมื่อเมื่อวันนี้นะครับไปเดินงานประกวดที่จังหวัดอยุธยานะครับเผอิญผมได้ของดีมาแบ่งปันมีของดีมาแบ่งปันครับได้หลวงพ่อเงินช้างคู่มาหนึ่งองค์นะ ได้หลวงพ่อเงินช้างคู่มาหนึ่งองค์นี่ ได้รูปหล่อหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำมูนาคปีสองห้าหนึ่งเก้าหนึ่งองค์ ได้เหรียญมั่งมีนะครับมั่งมีสีสุขนี่ มั่งมีสีสุขหลวงปู่ศรีครับได้มาสององค์ มั่งมีสีสุขเนี่ยได้มาสององค์เลยสวยๆเดิมๆเลย แล้วก็เหรียญขวัญถุงนะครับเหรียญฝันถุงประสบการณ์ลุงเฉียบ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งแปด จะสร้าง ห้าพัน เหรียญนะครับแบบนี้แบบเรียกแบบมีหูนะเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปทีนะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินพระเม็ดยาพิจิตรนะครับเม็ดยาพิจิตรหลวงพ่อเงินนะครับหลวงปู่หมุนวัดประจานปลุกเสก ปีสองห้าสี่สามเม็ดยาเขาเรียกพระพิจิตรนะครับพระพิจิตรเม็ดยา หลวงพ่อเงินนะครับนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันกัน สี่ห้า รายการเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตเอากล้องก่อนแป๊บนึงนะครับ มาครับมาครับขออนุญาตเอาเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วครับก็ ช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีนะครับก็นี่ครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับ ไอ ดี ไลน์ สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับร้านพระเครื่องดวงดีนะครับยินดีให้บริการและก็รับประกันพระแท้ทุกรายการเลยต้องบอกก่อนรับประกันพระแท้ทุกรายการเลยนะครับก็เดี๋ยวมาที่รายการแรกครับนี่เลย เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรุ่นช้างคู่ ปีสองห้าสองหกนะแต่กล่องเยินหน่อยกล่องเยินหน่อยกล่องแตกนะครับแต่ตอนเนี้ยพระเนี่ยยังสวยเดิมอยู่เนี่ย รูปหล่อหลวงพ่อเงินช้างคู่นะครับปีสองห้าสองหกนะครับนี่ จะสร้างปีสองห้าสองหกนะครับ จะสร้างปีสองห้าสองหกนะครับนี่แบบนี้ ก้นแบบนี้แท้เลย นะครับก้นตะไบแบบนี้แท้เลยนะดูไว้นะนี่แบบนี้นะ พร้อมกล่องเดิมเลยช้างคู่นะครับปีสองห้าสองหกนะครับ วัดบางคลาน รูปหล่อหลวงพ่อเงินช้างคู่วัดบางคลานปีสองห้าสองหกนะครับ สวยเดิมเลยนะ สวยเดิมเลยนี่ดูนี่ สวยเดิมเลยเห็นไหมครับ สวยเดิมเลย รูปหล่อหลวงพ่อเงินช้างคู่นะครับ วัดบางคลานปีสองห้าสองหกนะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะ แบ่งบูชานะครับองค์ละ หกพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินช้างคู่นะครับรายการแรกเลยแบ่งบูชาองค์ละ หกพันห้าร้อย บาทนะได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย องค์ละ หกพันห้าร้อย บาทนะใครสนใจทักทายมาได้เลยนะครับประกันแท้ให้ ประกันแท้ให้นะครับประกันแท้ให้พระสวยเดิมเลยแต่กล่องแตกกล่องแตกฝากล่องแตก เอา หกพันห้าร้อย บาทนะ หกพันห้าร้อย บาทใครสนใจทักมาได้เลย หกพันห้าร้อย บาท ประกันแท้ให้ตลอดชีพน้ำทองกระจายทั่วองค์นี่ถือว่าสวยถือว่าสวยนะครับเนี่ย หกพันห้าร้อย บาทรายการที่สองครับนี่เลย เป็นรูปหล่อหลวงปู่ศรีครับรูปหล่อหลวงปู่ศรีปีสองห้าหนึ่งเก้านะ รูปหล่อหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคครับปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับเนื้อทองเนื้อทองเหลืองลมดำนะครับจะสร้าง หนึ่งพัน องค์ เนื้อทองเหลืองลมดำรุ่นนี้จะสร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับปีสองห้าหนึ่งเก้านะนี่จะเป็นโค้ดตอกเลขสอง โค้ดตอกเลขสองเห็นไหมครับเห็นไหมเลขสองเห็นไหม โค้ดเลขสองเห็นไหมครับเห็นไหมโค้ดเลขสองเนี่ย จะสร้างปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับแบบนี้ แท้และทันนะแท้และทันหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะ แท้และทันนะครับนี่ปีสองห้าหนึ่งเก้า มีทั้งเป็นโค้ดหล่อและโค้ดตอกนะครับอันนี้ได้เป็นโค้ดหล่อนะครับอันนี้ จะสร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับ จัดสร้าง หนึ่งพัน องค์นะ รูปหล่อหลวงปู่ศรีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับพร้อมกล่องเดิมๆเลย พร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลย จะสร้าง หนึ่งพัน องค์นะแบ่งบูชาองค์ละ ห้าพันห้าร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับใครสนใจทักทายมาได้เลย เอา ห้าพันห้าร้อย บาทนี่แบบนี้ ห้าพันห้าร้อย บาท แท้ดูง่ายเลยพระนี่ต้องบอกว่าพระองค์นี้ถือว่าสวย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 มากนะครับสวยเดิมเลยเนี่ยไม่ได้ผ่านมือใดๆเลยนะ นอนกล่องมาเลยนะครับนอนกล่องมาเลย ห้าพันห้าร้อย บาทนะใครสนใจทักทายมาได้เลยประกันแท้ให้ตลอดชีพ ประกันแท้ไม่มีเงื่อนไขนะครับประกันพระแท้ไม่มีเงื่อนไขนะเพราะว่าพระเนี่ยแท้ แท้และต้องแท้แบบสากลด้วยต้องบอกก่อนว่าแท้แบบสากลด้วยนะครับดวงดีดูแลให้นะ ซื้อขายร้านดวงดีดวงดีดวงดีเนี่ยดูแลให้นะครับนี่ รายการที่สองผ่านไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญมั่งมีสีสุข เหรียญมั่งมีสีสุขครับหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคครับนี่ ลมดำลมดำ จะมีลมน้ำตาลกับลมดำนะครับพอดีลมน้ำตาลเนี่ย ปิดไปแล้วนะครับอันนี้ลมดำผมได้มาสองเหรียญลมดำสวยทั้งคู่เลย ได้มาสองเหรียญครับเหรียญมั่งมีสีสุขนะครับจะสร้างปีสองห้าหนึ่งแปดเนี่ย พระนี่สวยแชมป์เลย จะสร้างปีสองห้าหนึ่งแปดพระสวยแชมป์เลยนะครับเนี่ยพระสวยแชมป์เลย สวยแชมป์นี่ซีนเดิมๆเลยนะพระองค์นี้ผมเห็นตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วนะตอนนี้เผอิญเขาเอามาขายให้ผมนะได้มีโอกาสไปซื้อเขาอีกครั้งนึงก็เอามาให้ผมเนี่ยเห็นตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วก็ถามซื้อเขาไม่ขายที่แรกแล้วเขามาแบ่งให้ทีหลังนะครับ ก็เนี่ย ใครสนใจนะครับองค์ละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับเหรียญมั่งมีสีสุขนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะเหรียญมั่งมีสีสุขปีสองห้าหนึ่งแปดครับลมดำ สวยเดิมเลย หกพันห้าร้อย บาทนะครับเหรียญละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับทักมาได้เลยนะสนใจทักมาได้เลยนะครับรายการต่อไปนะครับนี่เป็นเหรียญฝันถุงนะครับเขาเรียกว่าเหรียญขวัญถุงลุงเฉียบนะครับ คำว่าลุงเฉียบเนี่ย ก็คือประสบการณ์ลุงเฉียบนะครับเหรียญนี้มีประสบการณ์ลุงเฉียบนะครับเนื่องจากลุงเสียลุงเฉียบเนี่ย มีมีเรื่องกับคู่อรินะครับแล้วก็คู่อริเนี่ยใช้อาก้านะครับ ใช้อาก้าไปยิงถล่มที่หน้าบ้านลุงเฉียบเนี่ย ลุงเฉียบเนี่ยไม่ได้พกพระอะไรเลยนะครับมีเหรียญรุ่นนี้ติดกระเป๋าอยู่องค์เดียวนะครับ เหรียญรุ่นนี้ติดกระเป๋าอยู่องค์เดียวนะครับอาก้าสาดเข้าไปลุงเฉียบมันไม่เป็นอะไรตัวเองล้มลงนะครับตอนตอนที่ว่าได้ยินเสียงปืนเนี่ยตัวเองล้มลงนะครับนึกว่าตัวเองตายนะครับแต่กลับไม่เป็นไรนะครับลุกขึ้นมาได้นะครับ ก็ มีพระรุ่นนี้อยู่ในกระเป๋านะครับเขาเลยถึงเรียกว่าประสบการณ์ลุงเฉียบนะครับเนี่ยเหรียญขวัญถุงหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคครับสภาพสวยเดิมเลยนะ ขวัญถุงหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคครับสภาพสวยเดิมเลยแบบนี้ จะสร้างปีสองห้าหนึ่งแปดครับจำนวน ห้าพัน เหรียญนะครับเนี่ย แบบนี้เอา หกพัน บาทนะครับใครสนใจทักทายมาได้เลยเอา หกพัน บาทนะ เอา หกพัน บาทครับ หกพัน บาทเหรียญประสบการณ์ลุงเฉียบครับหรือเหรียญฝันถุงนะ ขวัญถุงมีหูนะครับ จะสร้างสองแบบนะครับจะสร้างมีหูและไม่มีหูครับแบบนี้คือมีหูนะครับไม่มีหูคือไม่มีหูนะครับจะสร้างอย่างละ ห้าพัน องค์นะครับใครสนใจทักทายมาได้เลยนะครับ สนใจทักทายมาได้เลย รายการสุดท้ายนะก่อนไปนะครับรายการสุดท้ายก็เป็นเม็ดยานะครับเม็ดยาพระพิจิตรนะครับนี่ได้มาเก้าเม็ด เมื่อวานก็มาต่อแล้วแต่ไม่โดนนะครับเพราะว่าผม มาต่อมาขอขอเหมาไปผมก็เลยเอาเก็บไว้ขายเป็นองค์ดีกว่าเม็ดยาพระพิจิตรนะครับจัดสร้างปีสองห้าสี่สามนะครับหลวงปู่หมุนนะครับปลุกเสกนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปลุกเสกนะครับเขาเรียกว่าเม็ดยาพระพิจิตรนะครับนี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ และด้านหลังเป็นแบบนี้เนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงครับด้านหลังเป็นแบบนี้ เม็ดยาพระพิจิตรนะครับสวยเดิมทุกเม็ดเลย สวยเดิมทุกเม็ดเลยนะครับดวงดีนะครับแบ่งบูชานะครับ องค์ละ สองพัน บาทนะครับองค์ละ สองพัน บาทนะครับพระเม็ดยาพิจิตรนะครับปีสองห้าสี่สามนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปลุกเสกนะครับใครสนใจทักทายมาได้เลยมีแบ่งอยู่เก้าเม็ดนะสวยๆทุกเม็ดเลยเนี่ยสวยๆทุกเม็ดเลยไม่ต้องกลัวความสวยนะครับ ไม่ต้องกลัวความสวยนะ เม็ดละ สองพัน บาทนะแบ่งปันเม็ดละ สองพัน บาทสนใจทักทายมาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับก็ศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับดวงดียินดีให้บริการนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ